มาส่งไปส่งต้องการ off ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ครูแหวนนะคะ วันนี้จะคุยกันเรื่องมาส่งแล้วก็ไปส่งด้วยกันนะคะ เมื่อครั้งก่อนก็คุยกันเรื่องมารับแล้วก็ไปรับอ่าวันนี้ถ้าถ้าใช้คำว่าส่งอย่างเดียว ก็จะแปลว่า send send อ่าอย่างเช่น ส่งจดหมาย ก็ send a letter แต่ถ้าจะใช้คำว่ามาส่งหรือว่าไปส่ง ก็แปลว่า drop off drop off ถ้ามีคำว่า drop อย่างเดียว ก็แปลว่าให้ตกลงไป อย่างเช่นถ้าครูแหวน drop แก้วน้ำหนึ่งใบ ก็มันจะแตกแน่นอนนะคะ drop แต่มาส่งก็แปลว่า drop off ก็เหมือนกับมารับแล้วก็ไปรับ ต้องเสียบคำนามภายใน drop แล้วก็ off ด้วยกัน ก็อย่างเช่น วันนี้แม่มาส่งกาแฟให้ฉัน Today my mom will drop coffee off for me. หรือว่าไปส่ง วันนี้จะไปส่งการบ้านที่โรงเรียน Today I will drop my homework off at school. อ่าบางครั้งก็ใช้ drop off แล้วก็คำนามก็ได้นะคะ uh, drop off coffee หรือว่า drop off homework อ่าประมาณนั้น ต้องการคำว่า off ด้วยนะคะ drop off drop off ถ้าใช้คำว่าไปส่งเพื่ออำลาเพื่อน อย่างเช่นจะไปส่งเพื่อนที่สนามบินเนาะแบบ say goodbye ประมาณนั้น ก็ก็ใช้คำว่า say goodbye ก็ได้นะคะ drop off หรือว่า say goodbye ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มาส่งหรือว่าไปส่ง ก็แปลว่า drop off ใช้คำว่า come drop off ก็ได้ มาส่ง come drop off หรือว่าไปส่ง go drop off ก็ได้ค่ะ โอเค แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ See you next time.